สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียดอีกครั้ง เริ่มต้นจากการตรวจพบโดรนกัมพูชากว่า 120 ลำ รุกล้ำเข้าในอากาศเหนือจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี นครราชสีมา และร้อยเอ็ด การเคลื่อนไหวนี้สร้างความกังวลให้กับกองทัพไทยเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแค่ทางอากาศกำลังพลกัมพูชายังพยายามเข้ามาในดินแดนไทยด้วยการตัดและถอดลวดหนามใกล้ฐานทัพไทย แต่ทหารไทยตอบโต้ทันทีตามหลักปฏิบัติการปะทะทำให้ทหารกัมพูชาต้องถอยกลับไป แม้สถานการณ์จะรุนแรงแต่กองทัพไทยยังคงรักษากำลังพล และเฝ้าระวังชายแดนอย่างใกล้ชิด โดยยึดถือข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC อย่างเคร่งครัด นอกจากความตึงเครียดด้านการทหารแล้ว ปัญหาอื่นๆ ก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน ทุ่นระเบิด หน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดของไทยกำลังดำเนินการตรวจสอบและเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ทหารกัมพูชาทิ้งไว้แล้วกว่า 269 พื้นที่ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน การข้ามแดนผิดกฎหมาย มีชาวกัมพูชา 158 คนถูกจับหลังพยายามเข้ามาในไทยโดยผิดกฎหมาย โดยส่วนใหญ่ระบุว่าขาดงานและรายได้ในประเทศของตนเป็นเหตุผล และอีกประเด็นที่สำคัญคือ การรณรงค์ข้อมูลบิดเบือน วิดีโอกล่าวหาว่ากัมพูชาจัดฉากเหตุการณ์ โดยมีตัวแทนจากอาเซียนและชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง บังคับให้ชาวบ้านร้องไห้ อ้างว่าทหารไทยรุกล้ำที่ดิน ทั้งที่เครื่องหมายชายแดนชี้ชัดว่าพื้นที่นั้นเป็นของประเทศไทย เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเฝ้าระวังและไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเมตรเดียว เป็นเรื่องสำคัญ เหมือนกับข้อพิพาทในอดีตเกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร ที่ยังคงเป็นบทเรียนเตือนใจ ชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องราวยังไม่จบ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ การปกป้องอธิปไตยของชาติ และความปลอดภัยของประชาชน ยังคงเป็นภารกิจอันดับหนึ่งของกองทัพไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง xStoriesTeller ไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ ขอบคุณครับ